สวัสดีครับ ช่องปทุมรัตต์ชาแนลครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับ ฟ้ามืดๆสลัวครับ วันนี้ช่องปทุมรัตต์ชาแนลครับได้มาถ่ายคลิปครับ ให้พ่อแม่พี่น้องครับได้เบิ่งครับ ดอกไม้งามๆครับมะม่วงครับ ทับทิมครับ มะม่วงครับ ออกดอกครับ ออกดอกออกผลครับ ออกดอกครับจะออกเป็นมะม่วง3ฤดูครับ ปีหนึ่งออก3เทื่อครับ อัปเดตครับฟ้าทองมืดครับเหมือนจะมีฝนนะครับ เหมือนมีมรสุมเข้ามาในประเทศเราครับฟ้ามืดมัวครับ มีแมลงครับ เข้ามาตอมเกสรครับ เข้ามาตอมเกสรครับ เพื่อมาดูดน้ำหวาน มาผสมพันธุ์ครับปทุมรัตต์ชาแนลครับวันนี้นำเสนอครับ ยามเย็น เป็นวันพักครับก็เลยเข้ามาถ่ายครับ ให้ FC ได้เบิ่งครับบรรยากาศเย็นๆครับ ช่วงฝนสิตกหรือบ่มีแดดครับอันนี้อากาศก็ได้อยู่ครับ สวยงามถ่ายไปครับถ่ายไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับข้างบ้านข้างซองครับถ่ายไปก็มาเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นต้นกระเจี๊ยบครับแม่นต้นกระเจี๊ยบบ่ครับ หรือว่าต้นอิหยังครับ FC ฮู้บ่ครับ ถ้าฮู้ก็ตอบคำถามนะครับ เป็นฝักครับไปลวก FC ท่านใดรู้ครับก็ส่งเสริมครับช่วยถามช่วยบอกนะครับ อ่านแล้วก็กดติดตามครับยอดกดแชร์กดไลค์ครับ ให้ช่องปทุมรัตน์ชาแนลนะครับ ช่องน้อยๆครับต้นนี้นะครับพี่น้องฮู้บ่ครับต้นฟ้าทะลายโจรครับ เป็นสมุนไพรไทยครับรับรองว่าผู้ใดเคี้ยวเข้าไปแล้วครับ มีเรื่องทันทีครับขมครับขมสุดๆครับฟ้าทะลายโจรครับ นี่ก็ต้นน้อยนาครับ ภาคอีสานว่าต้นบักเขียบครับ เป็นพืชสมุนไพรไทยครับ มะยมครับ ต้นมะยม มะยมนะครับ แล้วก็มีต้นกล้วยน้ำว้า มีหวีครับ ออกหวี ออกเครือแล้วครับ แต่ยังบ่แก่ครับ ขนุนก็เริ่มจะออกดอกแล้วครับ ออกลูกออกผล นี่ต้นขนุนครับ ออกดอกออกผลแล้ว ขนุนปีนี้ผลไม้ไทยครับ ต้นขนุนต้นใหญ่ มีต้นไม้ในสวนในนี่ก็เขียวชอุ่มครับ ทำให้จิตใจสบายใจครับ ทำให้มีความสบายใจครับ เห็นหยังเขียวๆ ชอุ่มครับ บ่คือแห้งแล้งครับ ปทุมรัตน์ชาแนลก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องครับสบายใจครับ นี่คือต้นจำปีครับ มะม่วงก็ออกกิ่งออกราก ออกดอกออกผลแล้วครับ มะม่วงปีหนึ่งจะออกสามเทื่อนะครับ ออกสามฤดูครับ ปีหนึ่งออกสามครั้งนะครับ มาเป็นมะม่วงสามฤดูครับ ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ลูกดก มะม่วงออกดอกออกผลก็จะมีแมลงมาครับ มาผสมเกสร มาผสมเพื่อให้ ทุกมื้อนี้ครับ มะม่วงก็ออกผลครับ ประเทศไทยครับ เป็นเมืองผลไม้ครับ ปลูกหยังก็ขึ้นครับ มะละกอก็ออกดอกครับ มะละกอก็ออกดอกครับ เตรียมออกผล นี่ก็ต้นผงชูรสครับ ต้นผงชูรสครับ ต้นผงชูรสนี่ทำให้รสชาติอาหารครับ เปลี่ยนครับ เป็นต้นไม้ครับ ใส่ละเฮ็ดราดหน้าก็ได้ครับ เฮ็ดราดหน้า เฮ็ดเป็นแทนคะน้าครับ ยอดอ่อนครับ แต่ทำให้รสชาติอาหารอร่อยครับ เป็นต้นใบมะกรูด ครับ สุดท้ายนี้ครับ ปทุมรัตต์ชาแนลครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปครับ เป็นคลิปสั้นๆ งามๆ ครับ ก็หากเอฟซีท่านใดสนใจ หรือติดตามให้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปทุมรัตต์ชาแนลนะครับ เพื่อให้มีผลงาน ให้ช่องปทุมรัตน์ได้มีกำลังใจครับ แล้วก็เสนอผลงาน มีโอกาสได้ถ่ายก็สิได้ลงให้พี่น้องได้รับชมต่อไปครับ ถึงจะบ่โด่งบ่ดัง ก็ขออาศัยบารมีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ช่วยส่งเสริมให้ปทุมรัตน์ ช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับ ได้เสนอผลงานต่างๆ ให้พ่อแม่ได้รับชมครับ ว่างๆ ก็จะได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมครับ ขอบคุณครับ